มามึงดูนาทีนี้ก่อนเลยนะครับ ชัวร์ 5,600 คูณ 10 ไปด้วยนะครับจี้หยก1ตำลึง2นะครับ 56,000 ตามนั้นแหละ คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความมันล้วนๆ ใครไม่ไหวอย่าฝืน เฮียเตือนเพราะความหวังดีนะเว้ย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับวัคซีนไฟเซอร์ จัดไปชึกชึก เอาละครับอยู่กับ Fortune Tiger นะครับแพ้โชคลาภไอ้เฮียปุ๊สาธุ99 คนนี้คนเดิม 2,000 อ้าวกูจะปรับ auto ตามหอกเลยแหละไม่ได้ไลฟ์สด 50 ไปก่อนแล้วกันนะครับ กูนี่มันโง่จริงๆ 80 แล้วกันนะครับ ชัวร์อ้าว 3,248 มาไม่นี่เลยเลย โอ้โห 32,480มีทั้งส้มมีทั้งตำลึง ให้ตายแล้วครับ นี่ถ้าเขารีบกูออกเลยนะเนี่ย <laughs> อยู่มา 30,000 รอไว้ก่อนละ มันต้องปรับกลยุทธ์แล้วนะเดี๋ยวนี้ 1,600 นะครับ 1,8888 นะครับฟาส888 1728 จี้400อ้าวอีกแล้ว16,000อีกแล้วนะครับ 50,000 แล้วนะ2 นาทีเอง 50,000 แล้ว น้องๆลองเล่นตามดูนะครับนะ ใส่ไปเลยนะครับ กลุ่มเฟซกลุ่มแบรนด์เว็บไซต์เห็นน้องได้เล่น Fortune Tiger นี่วางไว้แล้วนะ ใต้คลิปนี้ลิงก์บนปักหมดเลยนะครับก็แค่เล่นเกมเท่านั้นแหละนี่ก็สอนเทคนิคไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นเลย แล้วถุงเงินกำลังจะมาไหมเนี่ยดูดิ มาด้วยวายตัวหนึ่งนะครับ800 คูณ 10 ไป ล่อไป 8,000 ก่อน <laughs> 63,000 แล้วนะ สักแสนแล้วค่อยออกดีกว่า เทคนิคกลยุทธ์นะครับเดินเบ็ด80 ยาวๆนะวันนี้นะ ลองเล่นกันดูนะครับ ถ้าเกตไม่ขึ้นค่อยเปลี่ยนแล้ว <laughs> ตำลึงทองเฉียงนะ จี้หยกนะครับลูกเฉียงของ ถุงเงินนะครับอีกนิดหน่อยแถวล่าง อ่ะเต็มหน้ากระดานเลยมึงเอ้ย เป็นกาฟิลไป6ตัวแล้วนะครับตำลึง2จี้หยก1 56,000ไปเลย super mega win นะครับจากลากันตรงนี้เลยดีกว่ากูว่านะครับ120,000แล้วนะครับและ subscribe ดิ่งให้เฮียด้วยนะครับสะดวกก้าวยิ่งกว่ารวยซะอีก